เมนูนี้ทำให้คิดถึงอดีต เมื่อก่อนนี้ไปหาแม่ละอองสุขกล่อม แม่ของครูวันธนีนะหรือแม่ยายนั่นแหละ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะจะทำเมนูแกงเนื้อวัว แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะฮะ ใบมะกรูดซอยกะเพราซอยเนี่ยให้กินอยู่บ่อยๆนะครับ โอ้อร่อย อร่อยมากๆนะครับ เนี่ยซอยใบมะกรูดให้เป็นฝอยๆนะครับ เอาไว้ โรยหน้าหอมใบมะกรูดเนี่ยพริกสักหนึ่งช้อน เนี่ยกะเพราสักหนึ่งกำมือ หั่นซอย ให้เล็กๆเลยนะครับ เนี่ยลงกระทะ ลวนลวนเนื้อก่อน นะครับลวนเนื้อวัว ให้ ให้สุก นะพอประมาณ แล้วก็ตัก แยกออกไปก่อน ตัวนี้แกงด้วยน้ำมันมะพร้าว นี่เดินข้ามถนนไปซื้อ โอ้มันหนาวมัน มันแข็งเลยแข็งเป็นสีขาวเลยครับ น้ำมันมะพร้าวน้ำมันธรรมชาติ นะจากสวนมะพร้าว ต้องเอาหางช้อนนี่ ขูดขูดขูดเอาออกมาพอประมาณ เดี๋ยวอากาศร้อนมันจะละลายเอง ลงกระทะน้ำมันร้อนเสร็จก็ เอาพริกแกงลงไปผัด นะให้กลิ่นหอมกรุ่นเลย แล้วตามด้วยเนื้อที่รวนเข้าไว้ ใส่ น้ำเล็กน้อย ใส่น้ำมะขามเปียก นะปรุงรส นะครับ แล้วก็มะเขือพวงสักนิดหน่อย ไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะแต่ว่าให้มีผักบ้าง โอเค ก็มีกระชายซอย มีใบมะกรูดหั่นฝอย โรยลงไปให้ทั่วๆ เนี่ยตามด้วยใบ กะเพรา คลุกเคล้าตัวดับไฟแล้วก็ตักลงถ้วยเลยครับ เนี่ยกินแค่นี้แหละคนสองคน ผู้สูงวัย นะไม่มากนะฮะอิ่มอร่อยแล้วแค่นี้แหละ ข้าวสวยร้อนๆสักจานหนึ่งไม่ต้องมากนักนะครับ เนี่ยลดแป้งไปในตัวลดน้ำตาลไปในตัวกินแค่นี้ละฮะหนึ่งวันนะครับอิ่มอร่อยครับ